พอเก่าอยู่
สวัสดีครับป๋าดาก Official ครับ พอไทยเด้อพอแหลม พอไทยเล็กน้อยนะ
พอจะให้เจ้าของเลยเนี่ย
เออคอยอ่อนซ่อนคอยอ่อนซ่อนไม่กินแขวเจ้าอย่างดอก
สาวกูสิได้ดอก
สาวคนใดเอา
โอ้ยเบิ่ง
ปอมแปม อันหนาวลูกๆล่ะ สวัสดีค่ะ
คิดถึงคนที่เท่าไหร่ คนที่28
ฮะสั่งว่า
วันนี้ก็ดอกสัน
<laughs> สั่งว่า ตายไป
เพลงเดี๋ยวนะที่ตอน
ตาย ตายไปให้แหลมกัน หมานบอกกับพญาพอปีนี้ อันบังไฟไหม อันขึ้นไปได้ไปดีแท้อันเบิงยุ่นเห็นไหมหมานบอกฮะ
แนวมา
ไปจังว่า ปีนี้ก็ที่บ่ได้เอาหางใส่อันใส่ท้ายรถเจ้าของไปสิ
เอาไปเอาไปเอาไป
บ่เดี๋ยวรถเจ้าของลุยสิขี่รถกันกับเขาคือเก่า
แต่ว่า เว้ามาเฮ็ดสีบ้านได้ว่าที่เอา
มาเฮสียังเครื่องอยู่ติ
บ่พะนะ
เออ
เขาเอาไปก็ได้บ่ยั่งเงินบ่ยั่ง
โอ้เออ
การใช้ยังสิเศร้าบ่นะ
เออ
สิเศร้าจะได้รายได้เดือนละ8
ก็แม่นนั่นแหละก็ได้เดือนละ
เสียดอก
จะว่าจักแสน
อาการใช้สิเศร้าลดไป
โอ้จ้างรถกระบอกเข้าไป
บ่เสียดอก
เนี่ย เอาของเจ้าที่พระท่านได้อันช่องเจ้าที่เห็นเหตุอยู่คือว่าไปหนามาหลังคือจังใด
ฮะ
ช่องเจ้าแหม ช่องพ่อแหลม Official รับเพื่อน Official เจ้าแหม
โอ้เดี๋ยวนี้มาเฮ็ดไอ้เฮ็ดเลี้ยวตัว
เฮ็ดเลี้ยวอย่างเดียวสิเอาช่องได้หลายคนติดตามหลายเป็นไหนเลย
ก็ช่องนี้ล่ะ
ช่อง YouTube แหม
ยายแหลมนะเพิ่นว่า Official
เนี่ยนั่นแล้ว
นี่ผมได้หลายๆได้หลายๆวิว
ฮะ บ่
ได้ล้านกว่าแล้ว
ได้ล้านเลยพี่ป้าเพิ่นเฮ็ดจังใดเพิ่นคือได้หลาย
อาทิตย์นึงนี่ล่ะเฮ็ด
ฮะ
พอตอนนั้นนำหมูนะ
บ่
ได้ล้านสองล้านสามแล้ว
ล้านสองล้านสามวิว
เป็นเลี้ยว
เป็นเลี้ยวติ เลี้ยวมันคือจังบางมันคือจังอันนั้นเถอะดอกเว้ย เลี้ยวก็เหลืองเลี้ยวก็แดงอยู่หั่น ผมก็เฮ็ดอยู่ได้แต่ว่าผมมัน ผมใจบ่เอามันแหม
มันตายยูทูบมันโดนโพด
แม่นบ่
เหนื่อย
คือ เลี้ยวมันได้ง่ายกว่าบ่ นี่ล่ะ
มันก็แล้วตั้งแต่คอนเทนต์
แล้วแต่คอนเทนต์แล้วแต่เฮาเฮ็ดดอกเนาะ อันผู้เฮ็ดงานเนี่ยผู้อยู่บ้านซื่อๆนี่แหล้วสิไปหาคอนเทนต์ใส่
ห้อย หาทายเจ้ารอแกแรก
อยู่กรุงเทพนี่
กรุงเทพบ่
แม่น แล้วมาเมื่อคืนนี่
ที่
แม่น
ก็ขึ้นหาเอาแล้วขึ้นเบิ่ง
โดย
ไปพ่อผู้ได้กับไทย
โอ้ย ไปหาทาย
ไปพ่อผู้พ่อพวกพ่อ ที่นี่กี่หรอก
คือจะข้านทายวันเถอะจิกลิกจากหลอกทายรถ
มาจะเห็นจงกล้องเลย
เมื่อกี้ยกถึงว่าย้างกล่องเมื่อกี้ว่า นี่แหละเนี่ยมันยาก ขอบคุณเด้อหมอแหลมเด้อ
อยู่ส้นไหน
ผมอยู่มีนบุรี
โอ้ยทางออกมา
ครับ วังหันเจ้าก็ไปตัวไอ้ ที่ยังเกาะไอ้ตลาด ยังเกาะตลาดนัดที่ยังเกาะมองเงิน ตลาดมองไอ้นะ
แม่ว่าบอก
ตลาด พอมันเด้ตลาดไอ้ ไปเบิดวงนั่นล่ะ ข้อที่สุดท้ายนี่
ตลาดไทยบอก
แถวแถวแถวนี่นะ แถวแถว จะมอบางกะปิแถวบางกะปินะ มันเป็นตลาดนัดที่อย่างนี้
ลาดกระบัง
นะ
ลาดกระบังแม่น
ลาดกระบังกับลาดกระบังพวกเจ้าไปปีนั้นฝนน้ำเดี๋ยวอยู่อันข้างสนามกลางปั๊มน้ำมันติ ปั๊มน้ำมันลาดกระบังไหม ว่าสนามปราบเซียนไหม เออ อายะขึ้นยุ่มตัววานตัว
เข้าแล้ว
นี่เลยครับผมถือมาแล้ว
เอาแม่รับท่าน
ครับขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้ว
ไปกินแซ่บพอกินเขา
ไข่
ใครอยู่เนาะ
กินยาบำรุง เขาจัดยาบำรุงให้ไข่อยู่
พี่ กินยา แก้วว่าดีไหมพอเอ้ย ต่อมาเป็นไปทัวร์เมื่อ
เรา ออก
มันก็บ่ทันออกหรอกมันเป็นผีเสียวๆก็เลยยำเขาก็อยากได้เป็นไหน
เออ
เป็นดิ เอาดาราจักหน่อยก่อน สวัสดีครับเอาดาราใหญ่จักหน่อยก่อนนี่ยังก่อมื้อนั้น ล่มติ ใส่อัน นี่ยังก่อเยี่ยมติโอ้ใส่อันนี่ยังก่อ แลดอ้อมโดม
ไปบ้านเพื่อน
ใส่แป๊บเปิด ดิบกินตมติ
มีลูกเด่นน้ำตัวเนาะ
มันก็แฟนอยู่ก็บ่ได้ว่า เออ ก็มีลูกเล่นแล้วท่านคนก็บ่นำเนาะ อ่ะ
เรียกว่าเขาว่า
นี่เดี๋ยวถือมาอยู่นี่
พ่อช่องไหนเนี่ย
ช่องไหนครับ
ป๋าดากวิเชียฝากซ่องให้เด้อแม่น
ป๋าดาบ
ดาก
ป๋าดาก
ดากกอดาก เป็นไง
ชื่อซ่องไหม
ชื่อช่องมาตรฐานบ่
โอเคครับ
คนติดตามไทยแล้วครับ
โอ้ยเดี๋ยวก็ได้400กว่าคน
เพิ่งเปิดเป็นบ๊อบ
แล้วก็ปังแล้วก็ปังเนาะ
เฮ็ดมา2 ปีแล้วแหม
2 ปีได้400
แม่นแต่ว่าก็เฮ็ดมั่งบ่เฮ็ดมั่ง
หาเบื้องหลังจากนี้
นี่ล่ะที่ปังพ่อ
หาเบื้องหลังจากนี้
จังว่า
แม่ปังเนี่ย
ฟังหันมุมโจก็อันซ่องซื้อว่าได้ก็ครับเป็นป๋าดาก ไปแต่คิดได้ว่าจะสายเสร็จแล้ว
หาเบื้องหลังจากนี้
จังว่าสาธุ
ปังแน่นอน
สาธุ
ปังแท้
ฟังแท้ป๋าดาก เอา ฟัง ฟัง ฟังแน่นอนนั่นนี่คือป๋าได้ป๋าแหลมพร้อมหนึ่งหัน
ปังพ่อปัง อันนี้ฟ้าแล้ว
พายไปเรื่อยพ่อลงตลอดสม่ำเสมอ
ครับ
ตันเสียง
อันนี้จะจำที่แล้วเนี่ย
พอแล้ว มันเกินแล้วเนี่ย
พอแล้ว
ก็สิ
ลงไปเรื่อยๆสม่ำเสมอ
ไอ้ลงคลิปกัน
เอาแค่3 ถึง 5เพราะช่วงแรกอะ
ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับที่มารับชมทุกคนทุกท่านนะครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ